สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเต้สวนสวยการ์เด้นนะครับวันนี้เราจะมารีโนเวทม่านน้ำผูกันนะครับลูกค้าทำมาเป็น10ปีละแล้วอยากให้เรารีโนเวทปรับปรุงเพิ่มเติมจัดให้สวยงามเดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันครับว่าหน้างานเป็นยังไงนี่นะครับทำไว้นานแล้วมันก็เลยค่อนข้างเก่านะครับทีนี้ระบบน้ำอะไรพวกนี้ก็ใช้การไม่ได้ละยุ่งก็เยอะนะครับเขาก็เลย ลูกค้าก็เลยให้เรามาจัดการให้ใหม่นะครับมาปลูกต้นไม้ให้ใหม่ล้างทําความสะอาดนะครับปูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับว่าเราจะใส่อะไรลงไปและทําให้มันสมบูรณ์เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะครับเรามาดูว่าสวนของเราที่เราจัดออกมาวางรูปแบบเอาไว้จะสวยงามมากขนาดไหนเพื่อนๆติดตามชมกันนะครับ เรามาดูกันครับเพื่อนๆเนี่ยขยะนะครับในเนี้ยมากมายแล้วก็น้ําที่เน่าเสียที่หม,มักหมมไว้นะครับเป็นแหล่งให้ก่อเกิดพวกยุงลายนะครับโรคภัยต่างๆนะครับข้างบ้านเราควรจะมีน้ําที่สะอาดที่หมุนเวียนลูกน้ําก็จะไม่เกิดนะครับ มาครับเพื่อนเพื่อนมาชมสวนที่เราเพิ่งจะรีโนเวทไปนะครับเรารีโนเวทไปเนี่ยลูกค้ารีเควสที่อยากจะได้ไม้ใบนะครับที่ดูแลง่ายนะครับไม่รกจนเกินไปเอาแบบต้นที่ทนทนเลยแล้วก็ไม่ตายนะครับเราก็เลยจัดไม้ใบที่มีสีสันนะครับอยู่ในร่มได้นะครับมาวางจุดใหญ่ใจสำคัญของต้นไม้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันต้องแดดหรือต้องร่ม นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไม้ล่มมาไว้แดดมันก็จะตายเอาไม้แดดมาไว้ล่มมันก็จะไม่งามนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคัดสรรต้นไม้แต่ละชนิดนี้มาให้เหมาะสมอยู่กับสถานที่นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับขีนสะอาดนะครับหมดปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียเพราะมีน้ำหมุนเวียนนะครับหมดปัญหาเรื่องยุงเกลี้ยง นะครับถ้าสนใจรีโนเวทสวนหรือจัดสวนใหม่หรือให้เราไปปรับภูมิทัศน์อะไรติดต่อของเราช่องทางนี้ได้เลยนะครับครั้งหน้าล้านสวนสวยและทีมงานและตัวต้เองจะพาไปจัดสวนที่ไหนติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับ